สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Lunc ไทยแลนด์ หอยทากตัวน้อยๆในยามเช้าเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาในการเชิญชวนหรือชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ท่านผู้ชมทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่าน และ ท่านห้ามเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้เขาถ้อยคำทุกถ้อยคำที่ เอ่ยในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจลงทุนได้ เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ ก็วันนี้ก็อยู่กับตลาดที่แดงเถือกเหมือนเดิมนะครับ เป็นที่แดงแบบ ถ้าใครที่เพิ่งเข้าวงการก็น่าจะไม่เคยเห็นนะครับ ก็อาจจะตกใจนะครับ ซึ่ง สำหรับผมมองแล้วมันมันก็คือเรื่องปกตินะครับ เมื่อครั้งหนึ่ง ของทุกสิ่งบนโลกนะครับ มันขึ้นถึงจุดสูงสุดของมัน แล้วมันจะต้องทิ้งดิ่งนะครับ มันจะต้องทิ้งดิ่ง ยังไงมันก็ต้องทิ้งดิ่ง เพื่อ มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นใหม่ แล้วขึ้นไปใหม่ นะครับ มันจะเป็นวัฏจักรแบบสามปีสี่ปีรอบมันก็จะมาแบบนี้ครับ ทุกๆครั้งนะ ที่ผมสังเกต ไม่ใช่ว่าผมเป็นนักเทรดแบบ มือฉกาจหรือว่าเป็นนักเล่นคริปโตมือฉกาจผม คือผมติดตามข่าวของ เหรียญบิตคอยน์ อยู่แบบ ติดตามแบบ คือผมความใฝ่ฝันของผมคือผมอยากจะเป็นนักขุดบิตคอยน์ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆก็ตอนนั้นสมัยตอนตอนผมเป็นเด็กก็มันก็ยังไม่มีหรอกบิตคอยน์นะมันก็ มัน มันมีแค่ว่าเออโลกอินเทอร์เน็ตนะเรา เราจะสร้าง จาก เงินจากโลกอินเทอร์เน็ตแบบแบบในอากาศได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะสมัยนั้นนะอินเทอร์เน็ตมันยังไม่มีเลยมันมันมีแค่แบบเหมือนสายโทรเลขอะไรเราเงี้ยนะแต่ในความคิดของเด็กๆอ่ะ มันเฮ้ยเราอยากจะสร้างเงินในอากาศได้อะไรเงี้ยนะมันก็เป็น พอวันหนึ่งเราเริ่มโตเราเริ่มเริ่มปุ๊บแล้วก็จะมีเริ่มมีไอ้การขุด เหรียญแล้วก็เอาไปแลก แบบ แลกไอเทมแลกอะไรเงี้ยนะครับในในธรรมภาษาคนเด็กเล่นเกมครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับก็เลยเริ่มรู้ว่าเออราคาเขาจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลง แต่สมัยนั้นกระดานเทรดในบ้านเรามันไม่มีมันก็ จะต้องเป็นการแลกแบบ พี ทู พี กันเท่านั้นนะครับแล้วก็หลังๆมาก็ เริ่มมีกระดาน อันนี้เป็นประสบการณ์ผมนะอันเนี้ยแต่ใครที่เข้าอยู่ในวงการกระดานเทรด เป็น เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ด้วยความรู้อันน้อยนิดของผมนะครับก็พูดตามเท่าที่ผมรู้และเข้าใจเท่านั้นนะครับ จะดูไร้สาระไปนิดนึงก็ ต้องขออภัยครับแล้วก็ พร้อมที่จะปรับปรุงนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใด อยากจะชี้แนะติชมนะครับไม่ว่าจะว่ากล่าวตักเตือน ผมน้อมรับ ทุกคำติชมและตักเตือนของท่านผู้ชมเพื่อจะนำไปปรับปรุงช่อง ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเพราะผมอยากให้ช่องนี้เป็นของชุมชนเหมือน Luna Classic นะครับ Luna Classic เราเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มีผู้ถือครองที่ไม่เหมือนเหรียญอื่น นะครับมีผู้ถือครองที่ไม่เหมือนเหรียญอื่น ตรงนี้ใครหลายคนอาจจะเข้าใจแล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ ก็คือผู้ถือครองเนี่ย ของ Luna Classic เนี่ย พร้อมรับ กับการแปรผันของตลาด แบบสุดขั้ว ได้นะครับ พอรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของราคาแบบสุดขั้วได้ อะไรเกิดขึ้นผลที่ตามมาคือเหรียญแข็งค่า เพราะข่าวหรือว่าสถานการณ์ต่างๆไม่สามารถทำให้ผู้ถือครอง Luna Classic ตกใจได้ หรือตื่นตระหนกได้ นี่ครับจุดแข็งที่เหรียญอื่นไม่มีเลย ที่ผมมองนะในความรู้สึกส่วนตัวผมนะเหรียญอื่นไม่มีผู้ถือครองแบบนี้นะครับ เหรียญอื่นผู้ถือครองตื่นตระหนกตกใจนะครับตื่นตระหนกตกใจเก็บทรงไม่อยู่นะครับ แต่เหรียญ Luna Classic เรา ไม่ไม่ครับ ไม่ได้ตื่นตระหนกหรือตกใจกับเหตุการณ์ใดๆเลย บนโลกคริปโต ไม่ว่าสถานภาพสถานการณ์จะมายังไง ชุมชนผู้ถือครองของเหรียญ Luna Classic เราเฉย และทุกคนที่ เข้ามาชมในคลิปแล้วก็กดติดตามก็กราบขอบพระคุณจริงๆครับ คือทุกคนอะมาคอมเมนต์เนี่ยแบบ ผมผมอ่าน เดาใจนะคือทุกคนพร้อมเลยพร้อมที่แบบเออมันเป็นศูนย์ก็พร้อมอะ เนี่ยครับที่ ที่เหรียญอื่นไม่มี เหรียญอื่นไม่มีผู้ถือครองแบบนี้นะครับไม่มีผมกล้าพูดเลยว่า ไม่มีผู้ถือครองเหรียญอื่นหวังที่จะได้กำไรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่านั้น ไม่มีการเตรียมใจรอว่ามันจะเป็นศูนย์ในวันนี้พรุ่งนี้ชั่วโมงนี้นาทีนี้เลย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าไม่เคย เตรียมพร้อมแบบนั้น ก็จะเกิดการตกใจครั้งยิ่งใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะล้มคลืนนะ หลายคนก็จะโทษว่า Luna Classic เป็นต้นเหตุ Luna เป็นต้นเหตุจริงอันนี้นะครับทำให้การตื่นตกใจของโลกบิตคอยน์เกิดขึ้น แต่ในแง่มุมหนึ่งก็จะเกิด ผู้ถือครองที่ มีความมั่นคงและมั่นใจและพร้อมรับกับความเสี่ยง และไม่ตกใจกับสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นบนโลกคริปโตเลยแม้แต่น้อย อันนี้ Luna Classic ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าผู้ถือครองของ Luna Classic คือผู้ที่เชื่อมั่นในเหรียญและไม่ตื่นตระหนกต่อสถานการณ์ และเหรียญอื่น ก็อาจจะเริ่มนำกลับไปใช้ในแนวคิดของผู้ถือครอง Luna Classic อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวจริงๆนะครับ ซึ่งไม่มีบรรทัดฐานอะไรมาวัดชี้วัดได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่ในในความรู้สึกผมนะครับว่าผู้ถือครอง Luna Classic เราเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่ตื่นตระหนกเลย ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงอะไรยังไง มีอย่างเดียวคือถ้าลงมากูช้อน คือคิดกันอยู่อย่างนี้อย่างเดียวคือลงมาลงมาเถอะลงมาเถอะลงมารับเถอะ ลงมารับฉันหน่อยฉันฉันอยากจะช้อนคุณเข้ามาในกระเป๋าอีก ซึ่งเหรียญอื่นไม่มีนะครับเหรียญอื่นเนี่ยแบบเฮ้ยจะช้อนดีไหมมันจะลงต่อไปอีกไหมคือเหรียญ Luna Classic เราเนี่ย ผู้ที่ถือครองเนี่ยก็คิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยถ้าเราจะช้อนราคาเนี้ย มันจะถูกลงไปก็อีกมีไหมเดี๋ยวเกิดถ้าถ้าเกิดเราไม่ช้อนล่ะแล้วมันขึ้นล่ะเราไม่ได้ราคานี้ล่ะเนี่ยครับที่ชาว Luna Classic เรา คิดอยู่นะผมผมผม ผมก็บางอาจที่ที่ ที่คิดแทนนะครับที่คิด คิดแทนท่านผู้ชมนะครับถ้าถ้ามันผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยนะครับแต่ความรู้สึกผมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผู้ถือครองของ Luna Classic เราเนี่ย คือ ไม่เหมือนใครอ่ะผมคิดว่ามันไม่เหมือนใคร เหรียญที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อ่ะไม่มีครับ ซึ่งไม่ตื่นตระหนกอะไรเลยซึ่งไม่แบบ ไม่มีผลอะไรกับ เหรียญเลยนะครับไม่ว่าสถานการณ์เหรียญต่างๆนะครับลงไปแค่ไหนนะครับ ลงกันไปแค่ไหนนะครับแต่ Luna Classic นะครับ Luna Classic แปดเปอร์เซ็นต์ และก็จะคงที่อยู่ แบบ กราฟแบบว่าเขาไม่ไม่ได้ไปไหนนะ ถ้าดูให้ดีกราฟเขาไม่ได้ไปไหนนะครับเขาเขาก็จะรันเขาอยู่แค่แค่เนี้ยเนี่ยนะครับมันมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันมันไม่ได้แตกต่าง หลายคนที่ไม่ได้อยู่ใน ในในวงของ Luna Classic ก็คือไม่ได้เป็นผู้ถือครอง Luna Classic ก็อาจจะตื่นตระหนกตกใจว่า เออ มันลงแล้วนะ เดี๋ยวมันตายแล้วนะ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เป็นผู้ถือครอง Luna Classic ลองเข้ามาถือครองดูนะครับ อันนี้ไม่ได้เชิญชวนนะครับ แค่ความรู้สึกส่วนตัว แล้วคุณจะรู้ว่าผู้ที่ถือครอง Luna Classic คือผู้ที่ไม่ตื่นตระหนก และไม่ตกใจสถานการณ์ พร้อมรับแม้แต่วันนี้จะเป็นศูนย์ นี่ครับ นี่คือจุดแข็งของเหรียญ ซึ่งเหรียญอื่นไม่มีนะครับ เหรียญอื่นไม่มี ผมเลยมั่นใจว่าเหรียญ Luna Classic ยังไงก็ไปต่อยาวๆ เพราะว่าด้วยผู้ถือครองหรือชุมชนที่แข็งแรงแบบนี้นะครับ ผมเลยไม่แปลกใจว่าเหรียญทำไมมันมันถึงได้แข็งขนาดนี้นะครับ แข็งแบบไม่ได้แข็งเฉพาะ ในประเทศเรานะครับ ต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับ เว็บต่างประเทศก็ราคาเท่ากัน แล้วก็ ทรงคล้ายๆกันนะครับ ผมเข้าไปดูตาม ยูทูบเบอร์ของต่างชาตินะครับ ก็ ฟังเขาไม่ออกครับ ก็ใช้แปลภาษาไทยเอา แล้วก็นั่งอ่านซับ ก็ส่วนใหญ่ก็ คิดในทางเดียวกันหมดนะครับ คิดในทางเดียวกันหมด ซึ่งแบบ มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกคริปโต ที่ผู้ถือครองมองไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ ไม่ได้มองไปว่า เออ วันนี้จะถูกถอดออกจากกระดานนะ พรุ่งนี้จะถูกถอดออกจากกระดาน ไม่ครับ ถอดก็ถอด เป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์ กระดาน ไม่ถอดครับ ตอนนี้ผมได้ข่าวแว่วๆมาจะจริงหรือเท็จยังไง อันนี้ต้องขออภัยนะครับ ถ้ามันไม่จริงนะครับ คือตอนนี้ Binance หยุดการ ซื้อขายมั้งของ Bitcoin อยู่นะครับ เพื่อรักษาสภาพคล่อง ถ้าผิดพลาดก็ต้องต้องขออภัยจริงๆนะครับ ใครที่มีข้อมูลก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ เพราะว่าผมไม่มีกระดาน Binance นะครับ แต่รู้สึกว่า Binance จะประกาศหยุดก่อนนะครับ ก็คือ แบบหยุดโอนออกหรือขายอะไรของ Bitcoin อะไรประมาณนี้ครับ ที่ที่ได้ข่าวมานะครับ ซึ่งผมก็ยังยังไม่ได้ยืนยันนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นข่าวโคมลอยก็ได้นะครับ Bitkub เราก็ ก็แบบตามสถานการณ์โลกครับ ก็คือปล่อยไปจนกว่าจะ ถึงจุดที่มันไม่ไหวจริง ก็ก็อาจจะมีประกาศนะครับ อันนี้แค่การคาดเดานะครับ อย่านำไปเป็นบรรทัดฐาน ตอนนี้เหรียญทุกเหรียญนะครับ อยู่บนความเสี่ยงทั้งหมดนะครับ บนความเสี่ยงที่ ทุกคนถ้าไม่ตื่นตระหนก ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าทุกเหรียญมีผู้ถือครองเหมือนเหรียญ Luna Classic กระดานแดงแบบนี้ลงแบบนี้ จะไม่เห็นนะครับ จะไม่เห็น นี่แหละครับ ผู้ถือครองเหรียญอื่น ต้องหันกลับมามอง ผู้ถือครอง Luna Classic อย่างพวกเราๆแล้วแล้วว่าเขาคิดอะไรกัน ทำไมเขาไม่กลัวไฟ ทำไมเขายืนหยัดและแข็งแกร่งนะครับ นี่แหละคือหัวใจหลักของ Luna Classic คือผู้ถือครองที่ไม่กลัวไฟ ซึ่งผม ผมมีความรู้สึกผมภูมิใจนะที่ว่า ผมยอมหักเงินทั้งหมดที่ผมเคยซื้อเหรียญสเปะสปะเมื่อ สองสาม เดือนก่อน แล้วขายทิ้งนะครับ ขายทิ้งไปด้วยแบบ อันนั้นมันความรู้สึกส่วนตัวผมจริงๆ คือแบบ เฮ้ย มัน มันไม่ดีแล้ว มันใกล้จะจุดถึงจุดต่ำสุดแล้วหรือเปล่า อันนั้นคือความโชคดีของผมนะครับ ที่ผมเป็นคนขี้ระแวง ผมก็เลยขายทิ้ง ขายทิ้งทุกเหรียญเลยครับ ขายทิ้งแบบ เอ่อ ล้างพอร์ตอะ แบบล้างพอร์ต ให้ตีกลับมาเป็นเงินไทยทั้งหมดเลย ล้างพอร์ตเลยครับ ล้างพอร์ตแบบล้างเกลี้ยง ล้างไม่เหลือเลย สักเหรียญเดียว และผมก็ปล่อยเวลาเดินไปเรื่อยๆ ผมก็นั่งดูมันไปเรื่อยๆ ไม่ได้สนใจอะไร จนวันหนึ่งผมเห็น Luna Classic คือผมเลื่อนมาตอนผมทำงานเลื่อนมาโดยบังเอิญ เห็นมันบาทกว่าๆผมก็เลื่อนไปดูพอร์ต เฮ้ย สามสี่พันนี่ อะไรเงี้ย ตอนนั้น ตอน ตอนนั้นผมซื้อเก็บไว้ประมาณหลัก สองร้อยถึงสามร้อยนะ แต่ผมก็ดีใจ แต่ผมซื้อไว้ไม่เยอะ ผมซื้อไว้แค่ประมาณสักร้อยหรือสอง ไม่ถึง ไม่ถึงร้อยอ่ะ ไม่แน่ใจประมาณเนี้ย หกสิบสี่เหรียญหรืออะไรเนี่ยครับ ผมซื้อเก็บไว้ตอนนั้นนะ แล้วก็พอต่อมาปุ๊บมันก็ร่วง ร่วงมาอีกแบบร่วงเร็วมากอะแบบเฮ้ยซื้อวันนี้แล้วยังภูมิใจยังคุยกับน้องๆอยู่เฮ้ยมันลงมาเยอะมากเดี๋ยวถ้ามันดีขึ้นมาเว้ยเดี๋ยวพี่จะมีตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะ พอรุ่งขึ้นมาดูอีกวันปุ๊บมันลงเหลือบาทกว่า บาทกว่าผมก็ซื้อเลยอีกครับ ซื้อไปอีก อ่า รู้สึกว่าจะซื้อไปอีก เอ่อ ประมาณสัก สี่พัน เหรียญหรือ สามพัน เหรียญเนี่ยผมจำไม่ได้นะตอนนั้นบาทห้าสิบ แล้วก็มันก็ลงอีก ลงอีกปุ๊บผมถอดใจเลยเฮ้ยมันไม่ใช่แหละ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วผมก็เลยอ่ะในเมื่อถอดใจผมก็หลับตาซื้ออีกรอบหนึ่ง ตอนที่มันเพิ่มศูนย์แล้วนะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม อะไรเงี้ย เพิ่มแล้วผมก็ซื้ออีกรอบ รอบ รอบนั้น แล้วซื้อแล้วก็อื่น พอซื้อแล้วอื่นก็ แล้วก็ลงมาจน จน Bitkub หยุดการซื้อขายพักหนึ่งครับ แล้วก็มาตอนที่มา มาเพิ่มศูนย์ให้ที่ว่าเป็น ศูนย์ศูนย์สองห้า ที่เปิดนะครับ ตอนนั้นก็ซื้อเขาอีกนะ ก็เลยซื้อมาตลอดเลยมาครับ ปัจจุบันนี้ก็ ก็ซื้ออีกครับ ซื้อแบบออมทรัพย์ดีกว่านะครับ เมื่อ เมื่อวานก็ทำคลิป ให้ท่านผู้ชมคนหนึ่งที่มาคอมเมนต์ว่าอยากจะให้ แนะแนววิธีการ ฝากเงินและถอนเงินใน Bitkub ก็ได้ถ่ายทำคลิปแล้วนะครับแล้วก็ ลองซื้อไว้ที่สี่สิบบาทนะครับในราคา ยี่สิบสี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ นะครับเพื่อทำคลิปนะครับ ก็ซื้อไปสี่สิบบาทก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแต่คลิปนั้นยังลงไม่ได้ครับเพราะว่า มันโชว์ข้อมูลส่วนตัวผมนะครับยังก็เลยยังยังไม่รู้จะหาวิธียังไงเพื่อเพื่อจะปิดข้อมูลส่วนตัวนะครับเพราะว่า ข้อมูลส่วนตัวในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยน่ากลัวนะครับต้องระวังนะครับ ผู้ที่เชี่ยวชาญจริงๆ เขาได้แค่เงาเล็กน้อยก็ก็เพียงพอที่จะ เจาะเข้าระบบเราได้แล้วนะครับมันความน่ากลัวที่สูงนะครับ ก็เลยไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำให้นะครับต้องต้องเรียนไว้ตรงนี้เลยว่าทำให้ครับแต่มันยังติดตรงที่ว่าวิดีโอนั้นมันเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับก็เลยเป็นมันเป็นอันตรายต่อตัวผมกำลังหาวิธีให้อยู่ครับ รับรองว่าไม่ลืมครับ ก็ ผมภูมิใจมากเลยนะที่ชุมชนลูน่าคลาสสิกเราแข็งแรงขนาดนี้และทำให้เหรียญ ยืนหยัดและทรงพลังนะครับ ก็ ขอขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่ กดเข้ามาดู แล้วก็ผู้ที่กดติดตามให้กำลังใจช่อง Lunc ไทยแลนด์ หอยทากตัวน้อยๆตัวนี้นะครับ ขอบพระคุณมากจริงๆนะครับซึ่งผมไม่ไม่เคยคิดว่า ผมแค่บุคคล บ้านๆตัวน้อยๆคนนี้จะมีผู้ที่กดติดตามได้มากถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีมียอดวิวเพิ่มขึ้นถึงขนาดนี้ ผมขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากหัวใจเลยแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่อง ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันดูแลช่วยกันปรุงแต่งช่วยกันกล่าวช่องนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับก็ คลิปนี้ยามเช้าก็ขอจบ เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องแต่งตัวไปทำงานเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่กำลังเดินทางไปทำงานเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ และทำงานในสถานที่ทำงานก็ให้ขอให้ปลอดภัย และ ระมัดระวังในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ และ จงยึดมั่นว่าคนที่รักเราที่สุด คือครอบครัวสถานการณ์การเงินเป็นยังไงไม่สำคัญครอบครัวสำคัญที่สุดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ